อันนี้นะคะก็อยู่ที่ท่ารถนะ คือนัดกับเพื่อนไว้ว่าจะไปเที่ยวกันนะคะ แต่ว่าเพื่อนเป็นโควิดอะแต่ทุกอย่างคือซื้อไปหมดแล้วนะ ก็เลยเหมือนจะต้องไปเที่ยวคนเดียว ก็เดี๋ยวรอติดตามดูนะคะว่าทริปนี้จะเป็นยังไงจะรอดหรือเปล่า
ตอนแรกก็นั่งรถจากเมืองที่อยู่ไปทูบิงเยนนะคะ เมืองที่เพื่อนอยู่ก่อนนั่งไปประมาณหกชั่วโมงนะคะ หลังจากนั้นอีกวันหนึ่งถึงจะนั่งรถไป Strasbourg นะคะ ก็ประมาณสองสาม สองชั่วโมงมั้งไม่แน่ใจ ก็มาถึง Strasbourg เรียบร้อยแล้วนะคะ ไวมากเหมือนโกหก ก็สรุปก็ไม่ได้มาเที่ยวคนเดียวนะคะ มากับพี่ที่เป็น mate ที่อยู่กับเพื่อนอีกทีนะคะ ที่เขามาเที่ยวเป็นเพื่อนเนาะ ก็ดีใจค่ะ ดีกว่ามาเที่ยวคนเดียวเนาะ มาถึงนะคะ เราก็มาเดินเที่ยวชมเมืองนะคะ ก็เมือง Strasbourg เนี่ยเป็นเมืองที่ได้ชื่อว่าเป็นเอ่อเมืองสองวัฒนธรรมนะคะ ก็คือมีทั้งวัฒนธรรมเยอรมันแล้วก็ฝรั่งเศสนะคะ เป็นเมืองมรดกโลกด้วย แล้วก็หลายๆคนก็บอกว่าที่นี่โรแมนติกมากเลยนะคะ ก็ไปชมเมืองกันเลยค่ะ ทั้งๆที่เราสองคนอิ่มมากนะคะ แต่ว่ามาเจอร้านขนมที่มันน่ารักระหว่างทางก็แวะกินกันเฉยเลยนะคะ ก็รสชาติก็โอเคค่ะ ราคาก็เอาเรื่องอยู่ ก็ธรรมดาของการเที่ยวยุโรปเนาะ ก็กินไปคุยไปนะคะ ก็เหมือนพักไปในตัวด้วย เพราะว่าอันนี้ก็คือเพิ่งมาถึงเลยจากการนั่งรถไฟนะคะ ด้วยความที่ลืมพกสายชาร์จไปนะคะ ก็ไปเข้าห้างลาฟาเยตนะคะ ของฝรั่งเศสเนาะ ก็หรูหราอลังการมากค่ะ ข้างในมีแบรนด์เนมอะไรมากมายเนาะ แต่ก็ไม่มีตังค์ซื้อนะคะ เดินวนอยู่พักนึงแล้วก็ออกมา สรุปก็ไม่ได้ซื้อสายชาร์จมาซื้อตรงแถวแถวจัตุรัสกูเทนบวร์กแทนนะคะ ตรงจัตุรัสนี้เนี่ยก็เป็นที่ที่มานั่งชมวิวของพวกวัยรุ่นหนุ่มสาวนะคะ แล้วก็เวลามีกิจกรรมอะไรเขาก็จะมาจัดแถวนี้นะคะ ตรงนี้จุดเด่นก็จะเป็นรูปปั้นโยฮันกูเทนบวร์กนะคะ เป็นผู้ให้กำเนิดนะคะ แท่นพิมพ์คนแรกของโลกนะคะ แล้วก็แถวนี้เนี่ยก็จะเป็นสถานที่จัดงานต่างๆนะคะ พวกลานเบียร์ พวกเทศกาลคริสต์มาสนะคะ ก็จะจัดแถวนี้ค่ะ ก็เดินมาไม่ไกลนะคะ ก็จะมาเจอ Notre Dame de Strasbourg นะคะ ก็เป็นหนึ่งในมหาวิหารที่สวยที่สุดในโลกเลยนะคะ ใช้เวลาสร้างนานถึง สี่ร้อย ปีเลยนะคะ แล้วก็เป็นวิหารที่มีความสูงที่สุดในยุโรปแถบตะวันตกนะคะ มีความสูงถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสอง เมตรเลยนะคะ แล้วก็ถูกจัดเป็นวิหารที่สูงที่สุดอันดับหกของโลกด้วยนะคะ ก็สวยงามตระการตามากค่ะ ถ่ายรูปเล่นนิดหน่อยนะคะ ภายในวิหารนี้นะคะ ก็ถูกออกแบบให้เป็นห้องโถงขนาดใหญ่นะคะ มีลักษณะเป็นเรือลำใหญ่นะคะ ซึ่งมีความหมายว่าการเดินทางของชีวิตนะคะ แล้วก็หน้าต่างนะคะ จะเป็นลายกุหลาบทรงกลมขนาดใหญ่นะคะ ที่มีความหมายถึงโลกและพระอาทิตย์นะคะ นอกจากนี้ยังมีกระจกสีรุ้งนะคะ สะท้อนแสงแดดจากภายนอกเข้ามาภายในวิหารนะคะ ทำให้ภายในวิหารเนี่ยบรรยากาศเนี่ยถึงจะมืดสลัวแต่ก็ยังมีแสงความสดใสจากภายนอกเข้ามาได้นะคะ อีกหนึ่งจุดน่าสนใจนะคะ ในนี้ก็คือเป็นนาฬิกาดาราศาสตร์นะคะ ที่มีอายุเก่าแก่กว่า ห้าร้อย ปีเลยนะคะ ซึ่งความพิเศษของนาฬิกานี้ก็คือช่วงเที่ยงครึ่งนะคะ จะมีการบอกเวลาที่นานกว่าปกตินะคะ เพราะว่านาฬิกานี้เนี่ยไม่ได้ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าเข้ามาเกี่ยวข้องเลยนะคะ จากมหาวิหารเนี่ยนะคะ ตั้งอยู่ในย่านชุมชนเก่าแก่นะคะ ที่มีความคึกคักเนาะ ทำให้รอบๆวิหารเนี่ยค่ะ เต็มไปด้วยร้านอาหาร แล้วก็ร้านขายของที่ระลึกมากมายเลยค่ะ สตราซบูร์กนะคะ ก็อยู่บริเวณฝั่งแม่น้ำอีลนะคะ ก็สามารถนั่งเรือนะคะ ชมเมืองได้ แต่เราไม่ได้นั่งนะคะ เราก็ เดินชมเมืองไปก่อนนะคะ วันที่ไปก็คือแดดดีมาก ร้อนมากเลยค่ะ ที่ตลกมากก็คือวันที่ไปเนี่ยเรากับพี่ที่ไปด้วยเนี่ยคือเดินเยอะมาก ก็คือต่างคนต่างขี้เกียจแต่ว่าต่างคนต่างเกรงใจนะคะ ก็คือเดินกันไม่หยุด ไม่มีใครกล้าบอกกันนะคะ นึกว่าอีกคนหนึ่งอยากเดิน เดินจนเดินไม่ไหวนะคะ ก็เลยมานั่งที่เหมือนคล้ายๆเป็นคาเฟ่เนาะ ก็สั่งเครื่องดื่มกินนิดหน่อยนะคะ วันนั้นเหมือนจะสั่งเป็นน้ำผลไม้อะไรสักอย่างนะคะ รสชาติไม่ได้เรื่องเลยนะคะ แต่ว่าก็กินได้เพราะว่าคอแห้งนะคะ เที่ยวชมเมืองเสร็จนะคะ ก็เราก็กลับที่พักกันนะคะ ห้องพักก็อยู่ใจกลางเมืองเลยนะคะ เดินมาจากเออสถานีรถไฟประมาณ สิบ นาทีแค่นั้นเอง แล้วก็ห้องก็ เจ็ดสิบหก ยูโรมั้ง นอนได้สองคนนะคะ ก็ห้องก็ดีค่ะ สะอาดดี หลังจากที่เดินเที่ยวกันทั้งวันนะคะ ก็เข้าห้องพักนอนกันนะคะ มีนอนกลางวันกันด้วยนะคะ เสร็จแล้วเราถึงจะออกไปเดินข้างนอกต่อนะคะ หลังจากที่เราตื่นแล้วนะคะ เราก็นั่งรถชมเมืองไปนะคะ มีตรงที่หนึ่งนะคะที่มันสวยมาก ลงไปถ่ายรูปถ่ายอะไรด้วย แต่ว่าคลิปมันหายไปนะคะ แถวเนี้ย ลงไปมันจะเป็นเหมือนคล้ายๆมหาลัยนะคะ ไม่แน่ใจว่าตรงนี้เรียกว่าอะไร ต่อไปนะคะ ก็ถือเป็นไฮไลท์ของ Strasbourg นะคะ ก็คือมหาวิหารนะคะ เป็นเอ่อศาสนสถานสำคัญของเมืองนะคะ วันที่ไปแดดส่องสวยมาก แล้วเราก็ไปนั่งดื่มกัน รอบๆมันจะเป็นแม่น้ำอีลนะคะ แล้วก็มีร้านอาหารเป็นเรืออยู่ข้างๆค่ะ แล้วก็ดื่มไปชมวิวไป หลังจากนั้นนะคะ เราก็ด้วยความอยากเนาะ อยากกินอาหารแบบสไตล์เอเชียนะคะ ก็คือเข้าร้านเกาหลีนะคะ มื้อนี้เหมือนจะหมดไปตั้งแปดสิบกว่ายูโรนะคะ รสชาติอาหารก็ไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่นะคะ แถวเนี้ยร้านอาหารเอเชียเยอะ ทั้งอาหารจีนอาหารเกาหลีอะไรเงี้ยค่ะ เยอะมาก แปลกใจเหมือนกัน ด้วยความเราเป็นคนเอเชียเนาะ อดใจไม่ไหวก็เลยโดนอาหารเกาหลีสักหน่อย วันต่อมานะคะ เราก็ไปเดินเล่นกันนะคะ ย่านนี้เรียกว่าเหมือนเป็น Little France นะคะ ก็เป็นย่านเก่าแก่ที่จัดว่าเป็นมรดกโลกด้วยนะคะ แล้วก็แถวนี้มีอาคารเก่าแก่สวยงามนะคะ หน้าฤดูใบไม้ผลิเนี่ยก็จะตกแต่งไปด้วยดอกไม้นะคะ แล้วก็ฤดูหนาวก็จะเป็นหิมะปกคลุมตามอาคารเนี่ยค่ะ ก็สวยมากเลยนะคะ โรแมนติกมาก ต่อไปก็จะเป็นสะพานนะคะ สะพานชื่อสะพานปงกูแวตนะคะ ก็เป็นสะพานคนเดินทอดยาวข้ามแม่น้ำอิวนะคะ สะพานเนี้ยก็จะมีหอคอยขนาดใหญ่สี่อาคารนะคะ ตั้งอยู่ตามแนวสะพานนะคะ แล้วก็ข้างบนเนี้ยเขาให้ขึ้นมาชมวิวมาถ่ายรูปได้ฟรีนะคะ ข้างบนนี้ก็จะเห็นวิวเมืองเก่าชัดเจนมากเลยค่ะ สวยงามมาก แล้ววันที่ไปอากาศคือดีมาก ลมเย็นๆ แล้วก็เอ่อมีแดดอ่อนๆนะคะ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นเหมือนอาคารก่อสร้างสมัยใหม่แล้วค่ะ ไม่ใช่เป็นเอ่อฝั่งเมืองเก่าแล้วนะ แล้วข้างบนเขาก็จะมีเขียนบอกไว้นะคะ รายละเอียดว่าสะพานนี้มีความเป็นมายังไงอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็นั่งเล่นกันสักพักหนึ่งนะคะ แล้วเราก็ไปเดินตลาดนะคะ เหมือนเป็นตลาดนัดของบ้านเขาอะ คือพี่ที่เขาไปด้วยเขาอยากซื้อผักผลไม้กับเยอรมัน เพราะว่าเขาบอกว่าผักผลไม้ที่เนี่ยรสชาติมันจะอร่อยกว่าบ้านเรานะคะ องุ่นก็ซื้อมาอันนึงอร่อยมาก อยากกินอีกเลย แล้วก็เราก็มาพักดื่มกาแฟกันนิดนึงนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆซุ้มเล็กๆนะคะ แต่เขาจัดร้านน่ารักมากเลย เป็นซุ้มกระจกนะคะ วันนี้ก็สั่งเป็นอะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้วนะคะ รสชาติดีด้วย ช็อกโกแลตร้อนมั้ง ก็นั่งจิบกาแฟจิบช็อกโกแลตไปนะคะ ก็เหมือนเป็นการพักไปในตัวด้วยเนาะ เนี่ยค่ะ ร้านเขาก็จะเป็นร้านเล็กๆนะคะ มีคนทำอยู่คนเดียวนะคะ จริงๆแล้วถ้าเกิดอากาศดีๆไปนั่งข้างนอกก็ดีค่ะ แต่ว่าวันนั้นไม่สบายเนาะ ก็เลยอยากนั่งข้างในอุ่นๆนะคะ เนี่ยค่ะ ร้านก็จะเป็นเล็กๆ เป็นซุ้มแค่นี้เอง เดินมาเรื่อยๆก็เจอตลาดนัดอีกแล้วนะคะ ก็แวะดูซื้อผักผลไม้เหมือนเดิมค่ะ ตลาดนัดเขาจะเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วก็สะอาดมากเลยนะคะ มีทั้งผักผลไม้แล้วก็ต้นไม้ขายนะคะ แล้วก็เราเดินมาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็มากินร้านอาหารร้านหนึ่งนะคะ ก็ search เอาตาม Google เนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าร้านนี้เขาบอกว่าทำไส้กรอกเองนะคะ เราก็เลยเข้ามาชิมนะคะ ก็รสชาติก็โอเคค่ะ ที่ที่เรานั่งกินอยู่เนี่ยมันอยู่ชั้นสองนะคะ แล้วก็ชั้นหนึ่งก็จะเป็นเอ่อเหมือนร้านขายไส้กรอกเล็กๆนะคะ เป็นไส้กรอกที่ทางร้านเขาทำเองเนาะ กินกันไม่หมดเลยค่ะ เขาให้เยอะจริงๆ ต้องห่อกลับไปกินที่บ้านต่อ พอกินอาหารเสร็จเราก็นั่งรถรางชมเมืองนะคะ พอใกล้ๆจะออกนอกเมืองเราก็ลงมานั่งดื่มอะไรที่คาเฟ่สักนิดนึงนะคะ ก่อนกลับ คาเฟ่ก็ธรรมดานะคะ คนขายก็บริการไม่ดีเท่าไหร่ แต่ว่ามีน้องหมามาต้อนรับนะคะ
ก็คลิปเที่ยว Strasbourg ฝรั่งเศสนะคะ ก็เอาไว้เท่านี้เนาะใครที่อยากได้แบบความรู้ประวัติศาสตร์ หรือว่าอยากเที่ยวเจาะลึกอะไรแต่ละแต่ละสถานีว่าตรงไหนไปยังไงอะไรเงี้ยก็คือไปดูคลิปอื่นนะคะ เพราะว่าเราเน้นเที่ยวเอาบรรยากาศ แล้วก็ดูที่กินที่เที่ยวเฉยๆนะคะ ก็คลิปนี้ไว้เท่านี้นะคะ บ๊ายบาย